สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนแคปิตอลนะครับผม คลิปนี้แซมจะมาแนะนำ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ สวยๆหนึ่งคันนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ สวยจัดๆเลยนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเป็นรุ่นมิดหรือว่ารุ่นรองท็อปนะครับ ไมล์น้อยมากครับ ไมล์น้อยจริงๆ เลขไมล์ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แถมคันนี้ได้เบาะหนังด้วยนะครับอ่าให้ดูก่อนได้เบาะหนังด้วย นี่ดูเบาะสวยมาก ได้เบาะหนัง ภายในรวมถึงได้เบาะ สำหรับ ผู้โดยสาร ในแคปด้วย นี่นี่นี่คันนี้เป็นไง สวยไหม นี่ให้ตามนี้เลยนะดู ได้เบาะด้วยนะ มีคันนี้คันเดียวนะครับ คันนี้คันเดียว สวยมากครับ ลอกสติกเกอร์ส่งมอบได้เลยให้ดู โอ้โห สวยจริงๆนะ นี่ดู นะ เดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกัน แซมแจ้งราคาก่อนเลยนะครับ ปี ยี่สิบ สี่ประตูเตี้ย รุ่นมิดตัวรองท็อป เลขไมล์ห้าหมื่นแปดพัน ราคา สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับผมนี่ ซื้อสดไม่แวดนะครับ หน้าหมูป่านะครับอ่ะมาดู รับรองสวยมากคันนี้นี่ฝา เพื่อนๆดูฝาก่อนโอ้โห สวยมากนะครับสติกเกอร์อยู่ครบสติกเกอร์ใสอยู่ ครบสวยนะครับเพื่อนๆดู นี่ชัดเจนนะครับหัวน็อตสวย นะครับซอกอะไรต่างๆสวยงามนะครับ มาดู นี่เห็นไหม สวย ปั๊มลมสวย เอ บี เอส สวยนี่ ไม่สนิมนะครับดู สวยจริง คานไม่เงานะครับชัดเจนนะน่านี่คานอันนี้สีรถเห็นไหมต่างกันชัดเจนนะครับนี่ ตัว อาร์ คมชัดเลยนะครับ น็อตคานดำสนิทนะสวยงามนะครับนี่ดู กลมๆหม้อน้ำโตโยต้าชัดเจนนะตัว L นี่สวยครับ นี่เพื่อนๆดูฐานแบตไม่สนิมเลยคานไม่เงา แผ่นเพจนะครับ November สองศูนย์ สติกเกอร์มอกชัดเจนนี่ นะครับดูรอยเชื่อมนี่อันนี้คือเดิมๆนี่ นี่นะเดิมๆนี่หัวน็อต ดูซอกด้านในสวยงามนะครับ อ่ะเพื่อนๆดูแก้มก่อนโอ้โห สวยมาก สวยมากๆนะครับ มา อ่ะให้ดู ไฟใสๆนะครับความใสซ้ายขวาเหมือนกันนะครับเห็นไหมนี่เหมือนกันนะ ยางยี่ห้อ Goodyear นะครับ Goodyear นะครับ ปี ยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ดูช่วงล่าง ยางหนาๆนะ สติกเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้หล่อๆนะครับ มาดูภายในก่อน อ่าให้ดูเบาะหนังสวยเลยดูตึงเปี้ยนะครับอ่าพลาสติกหุ้มเบาะไม่แตกนะครับ แก้มสวยนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับมือนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ กุญแจรีโมทครบๆสองชุดนะครับ ดูเพื่อนๆดูเลขไมล์ก่อน ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหก กิโลเมตรที่ใช้งานไป แล้วก็เข้าศูนย์ครั้งต่อไปนะ ให้ดูมันเป็นแท็กอยู่ เดี๋ยวดึงก่อน อ่า ให้ดูชัดๆ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เข้าสู่ครั้งต่อไปนะ โอ้โห สวย แก้มสวยมากดู นี่ พอเป็นรุ่นมิดอย่างที่แซมบอกในคลิปเนาะ หลายๆคลิปแล้วตรงเนี้ย ตรงช่องแอร์หรือคอนโซลตรงกลางเนี่ย จะเป็นสีเงินแต่มันไม่ใช่โครเมียมนะครับ เป็นสีเงินนะ นี่นะ เรือนไมล์ก็เป็นแบบนี้ดิจิตอลนะครับ สวยนะ พวงมาลัย multifunction สวยมากๆคันนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ หน้าจอระบบสัมผัสมาพร้อมกับนี่ Apple CarPlay Android Auto ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ ดูสวยมากดูผ้าหลังคา สวยสวยสวยเลย มาดูโครงสร้างก่อนสวย เห็นไหมโครงสร้างสวยนะครับ ซอกประตูเนียนๆ ไม่เคยถอด ไม่เคยถอด นี่สติกเกอร์สวยจัดนะครับอืมอ่ะให้ดึงดูข้างๆนะครับ เหล็กประกบกันสามชิ้นนะครับมาดูรถจมน้ำดูง่ายๆเลยดูแกนพวงมาลัยไม่มีสนิมนะ เห็นไหมขาคันเร่งเป็นเหล็กกับขาเบรกเป็นเหล็กไม่สนิมสวยนะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับ ดูฝั่งคนนั่งด้านหลัง สวยมาก นี่นะที่เท้าแขนนะอ่ะให้ดูเนี่ยสวยนะนี่อ่ะดูโครงสร้างต่อเนี่ยเห็นไหมสวยนะโครงสร้างอ่ะดูต่อสวย ไม่รู้ว่าในคลิปนี้แซนจะพูดคำว่าสวยกี่รอบจริงๆ สวยจริงคันนี้ สวยมาก เนี่ยชัดเจนนะครับ เนี่ยชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะ มาเพื่อนๆดูคัสซีนดำดำสนิทเลย เนี่ย เนี่ยสวยนะอ่ะ ดูท่อไอเสียเนี่ย ขาวจั๊วเลยแหนบเพลาต่างๆสวยงามมากนะครับ เนี่ยเบาะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้รับรองว่าสวยนะครับก็มีร่องรอยนิดนึงตรงนี้นะครับ นี่สันตะเข็บสวยงามนะครับนี่ แล้วก็ด้านล่างสองจุดแล้วดูหัวน็อต ไม่ไขเลยฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะ ฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะนี่ นี่ สี่ อาร์ นี่ตะเข็บสวยมากนะครับ อ่ะ ดูนี่ อ่ะมุดดูอีกทีนึงนี่ เห็นไหม มา ดู อ่ะดูนี่เนี่ย เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้หล่อๆเลยนะ นี่นะครับตะเข็บนี่นะครับลูกอาร์ครอยอาร์คชัดเจนนะครับเห็นไหมที่นิ้วแซมที่ชี้เนี่ยต้องมีนะ ต้องมีนะครับ ดูอ่ะดูโครงสร้างต่อ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะสวยงามนะครับอืม ประตูหน้าไม่เคยถอดนะครับไม่เคยถอดนะครับไม่เคยถอดนะครับ อ่ะ นี่ ชัดเจนนะครับ แก้มสวยนะครับคอนโซลสวยงามนะครับ แอร์แบ็กสองลูกเหมือนเดิมมาตรฐานนะครับสำเนารถล่ะ สองศูนย์สองศูนย์นะครับนั่งสองตอนท้ายวงเล็บมีหลังคาลงเล่มเรียบร้อยพร้อมใช้งานหนึ่งร้อยห้าสิบม้า สองพันสี่ร้อยซีซี อ่าคาเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับลำดับสองซื้อเงินสดชื่อคุณลูกค้าเลยนะครับ ภาษีต่อปีสี่ประตูในนามนิติบุคคล แปดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาท ถ้าบุคคลธรรมดาซื้อบุคคลธรรมดานะ หารสองครับประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผม นะเนียนไหมแผงโค้งแผงข้าง นะ แนะนำด่วนๆนะครับใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้นะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม สำหรับเจ้าคันนี้ รีโว่ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้รุ่นมิดตัวรองท็อปเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับราคาเล้าๆครับ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง แซมไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ